الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
พี่น้องครับวันนี้เราจะพาพี่น้องนะครับมาทำความรู้จัก สุสานอันบะกียะหรือเราเรียกว่ามักบะเราะตุลบะกียะ นะครับเป็นหลุมฝังศพของเมืองมะดีนะห์ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหนึ่งใน สุนนะห์ ของผู้ที่ได้มาณสถานที่ตรงนี้นะครับคือการได้ไปกล่าวดุอาเขาเรียกว่ากล่าวสลาม นะครับขออภัยโทษนะครับขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ประสบแด่บรรดาผู้ที่เสียชีวิตณหลุมฝังศพอันบาเกียะณที่สถานที่ตรงนี้นะครับเดิมทีแล้วนะครับบาเกียะเนี่ยถ้าเรา ละหมาดหันหน้าไปทาง ทิศกิบละห์เนี่ยนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของพี่น้องนะครับซึ่งพี่น้องที่ไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์หรือพี่น้องที่อยู่ณที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ ก็สามารถที่จะเห็นหลุมฝังศพอันบาเกียะได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งเดิมทีแล้วนะครับที่เรียกว่าบันบาเกียะอันกอรกอตนะครับอันกอรกอตเนี่ยเป็นภาษาอาหรับที่เป็นชื่อต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับคล้ายๆต้นสนนะครับก็ มีความสำคัญนะครับในเรื่องราวของหลุมฝังศพที่เราเรียกว่าสุสานอันบาเกียะนั้นเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มักที่จะ ไปกล่าวสลามนะครับให้กับบรรดาผู้ที่เสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่อยู่มะดีนะห์และตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับสุสานอันบาเกียะถือว่าเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนครมะดีนะห์เพราะว่านี่คือสถานที่ที่ถูกฝังจากบรรดาซอฮาบะห์และบรรดา สาวกของท่านรอซูลุลลอฮ์อย่างมากมายนะครับฉะนั้นครับพี่น้องความประเสริฐ ของ หลุมฝังศพอันบาเกียะนั้นแน่นอนว่าเป็นหลุมฝังศพหรือสถานที่ถูกฝังจากบรรดาสาวกนะครับเครือญาติและบรรดา ชนรุ่นหลังนะครับคนดีบรรดาผู้รู้อุลามาบรรดาตาบีอีนต่างๆมากมายนะครับนับพันนับหมื่นคนนะครับเพราะว่านี่คือ นี่คือบรรดาคนที่ดีทั้งหลายที่ถูกฝังณที่สถานที่ตรงนี้หนึ่งในความประเสริฐของอันบาเกียะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรกล่าวว่า มันอิสตะตออะอัยยะมูตะบินบินมะดีนะห์ฟัลยะมุตฟีฮาฟะอินนีอัชฟะอุ นะครับลิมันยะมูตุฟีฮาบิฮานะครับนบีบอกว่าใครที่มีความสามารถนะครับ อยากจะเสียชีวิตณนครมะดีนะห์นะครับก็จงให้เสียชีวิตนะครับ แท้จริงแล้วฉันนั้นจะอัชฟะนะครับจะเป็นการขอชะฟาอะห์ขออภัยโทษให้กับผู้ที่ตายคือถูกฝังณที่สถานที่ตรงนี้คำว่า มีความประสงค์นะครับมีความสามารถหมายถึงว่าไม่ใช่เราเดินกระโดดตึกตายหรือเดินไปให้รถชนตายที่มะดีนะห์อันนี้ไม่ใช่นะครับคือเมื่อเขาเสียชีวิตเพราะเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์และมีเจตนาในการเนียดอยากจะเสียชีวิตด้วยความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะได้รับการขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องและหะดีษ รายงานจากท่านซุบัยอะห์อัลอัสลามียะห์ได้กล่าวว่า ฟะอินนะฮูลายะมูตุบิฮาอะฮัดอิลลากุนตุละฮูชะฟีอะเอาชะฮีดันเยามัลกิยามะห์นะครับนบีบอกว่าคือไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่เขาตายเว้นแต่ว่าฉันนั้นจะเป็นชะเฟชะฟีอะนะครับจะเป็นผู้ที่ ขอความช่วยเหลือให้กับผู้ที่ตายนะครับหรือ การที่ตายณที่สถานที่ตรงนี้นั้นนะครับแน่นอนมันเปรียบเสมือนกับผู้ที่เขานั้นเสียเสียชีวิตในสมรภูมิรบในสภาพที่เขานั้นกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นะครับและก็ยังมีหะดีษอีกมากมายนะครับที่พูดถึงว่าการเสียชีวิตที่ที่นครมะดีนะห์นะครับเป็นหนึ่งใน การตายชะฮีดนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะได้รับการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องครับก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไปเยี่ยมเยียนณสถานที่ตรงนี้และก็อย่าลืมที่จะไปกล่าวสลามให้กับพวกเขาและก็ประการสำคัญนะครับก็คือการขอดุอานะครับดุอาที่ สมควรที่จะขอให้กับบรรดาผู้ที่ เมื่อเราไปเยี่ยมนะครับบรรดาผู้ที่เสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นกุโบร์ หลุมฝังศพที่ใดก็ตามนะครับก็มีดุอาอยู่บอกว่า นะครับให้เรากล่าวว่าอัสสลามุอะลาอะฮลิดดิยาตมินัลมุมินีนวัลมุสลิมีนวะยัรฮามุลลอฮุลมุสตักดิมีนมินนาวัลมุสตะคิรีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมละลาฮิกูนนะครับขอความสันติจงมีแด่นะครับเจ้าของที่พำนักทั้งหลายนั่นหมายถึงว่ากุโบร์นะครับสุสานจากบรรดามุมินผู้ศรัทธาและบรรดามุสลิมนะครับขออัลลอฮ์นะครับได้เมตตานะครับชนรุ่นก่อนของพวกเราที่เขาได้จากเราไปแล้วและชนรุ่นหลังก็คือพวกเราและพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ก็จะตามพวกท่านไปในภายหลังนะครับและก็ยังมีดุอาอีกบทหนึ่งนะครับก็กล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยาตมินัลมุมินีนะวัลมุสลิมีน นะครับวะอินชะวะอินนะอินชาอัลลอฮ์ ละลาฮิกูนอัสลุลลอฮะลานาวะละกุมุลอาฟียะห์นะครับนบีบอกว่าขอความสันติจงมีแด่เจ้าของที่พำนักทั้งหลายจากบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดามุสลิม นะครับและเราอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ก็จะตามพวกท่านไปในภายภาคหลัง นะครับและฉันขอต่ออัลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ เอ่อเราขอ ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ประทานความปลอดภัยแก่พวกเราและพวกท่านทั้งหลายนั่นหมายถึงว่าให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพนะครับนั่นครับก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เป็นดุอาที่เราสมควรจะกล่าวนะครับอย่าได้ไปขอความช่วยเหลืออย่าได้ไปขอความสิริมงคลอย่าได้ไปร้องห่มร้องไห้นะครับเพราะนี่สิ่งที่เป็นผิดต่อหลักการศาสนาและก็ไม่มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสมควรเพราะว่าท่านนบีนั้น มักจะไปขออภัยโทษนะครับยังณสุสานบาเกียะอยู่เป็นประจำและไปกล่าวดุอาให้กับพวกเขาอยู่เป็นประจำนะครับและในบาเกียะนะครับพี่น้องครับ คือชาวบาเกียะนั้นจะเป็น กลุ่มชนแรกที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์นะครับและนบีคนแรกก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นจะเป็นคนแรกที่จะฟื้นขึ้นมานะครับเพราะหะดีษจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรบอกว่าอานะอาวลุมันนะครับอานะอาวลนะครับมันมันตังชักกุอันนุลอารดุซุมมะอบูบักรซุมมะอุมัรซุมมะอาตะอะฮลันบะกียะ นะครับนบีบอกว่าฉันจะเป็นคนแรกที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาและต่อมาก็จะเป็นอบูบักรและอุมัรและบรรดาชาวบะเกียะและคนที่อยู่มักกะฮ์มะดีนะห์นะครับก็จะเป็น บรรดาซอฮาบะห์ที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับฉะนั้น มากมายนะครับจากบรรดาซอฮาบะห์ที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้เอ่อไม่เอ่อเสียชีวิตและก็ถูกฝังณที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดาซอฮาบะห์นะครับอาวุโสนะครับและบรรดาภรรยาของท่านนบีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงไซนับนะครับท่านรุกายะห์ลูกลูกของสาวของท่านนบีอุมมุลกะลาซูมฟาติมะห์นะครับลูกของท่านนบีนะครับแล้วก็บรรดาภรรยาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านหญิงไซนับนะครับท่านหญิงซาดาท่านหญิง จุวัยรียะห์ท่านหญิงไอชะห์นะครับแล้วก็อุมมุสลามะห์และบรรดาอิหมัมนะครับไม่ว่าจะท่านอิหมัมมาลิกนะครับก็ล้วนแล้วก็ถูกฝังณสุสานบาเกียะ ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กให้เราได้รับทราบว่าเมื่อเราไปเยือนณที่สถานที่ตรงแล้วสิ่งที่เราสมควรที่จะไปกล่าวดุอาให้กับพวกเขาก็เป็นหนึ่งในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าลืมว่าการไปกล่าวดุอาให้กับพวกเขาเหล่านั้น มันเป็นการที่จะให้เรานั้นได้รำลึกถึงความตายรำลึกถึงโลกวันอาคิเราะห์ว่าเรานั้นจะต้องกลับไปเหมือนกับที่พวกเขานั้นได้ล่วงลับไปก่อนหน้านี้แล้ว